3、2、1、0で瞑想中。アンテナを張ってみよう。3、2、1僕は研究中。ミラー越しに見てた。
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ทำใจไม่ได้ว่ะ Cooking Mama Mama kill animal คือ มีคนบอกว่าผมเนี่ย อย่างผมเนี่ยเหมาะกับเกม Cooking Mama เอางั้นเลย <laughs> เอางั้นเลยเหรอครับ จัดไป โธ่ นี่ครับ มาทำอาหารกันเถอะ อย่างแรกนี่ก็ต้องทำไก่งวงครับ นี่เริ่มต้นก็ มี Cooking Mama ใช่ไหม ถอนขนแม่งเลย Cooking Mama เหรอ จัดครับ จัดเลย มาม่า ตึ้งตึ้งมุงมิงเหรอ มุง อะไรคือมุงมิง ใครมันมุงมิงครับ ดูเกมมันไม่มุงมิงครับ นี่เรียบร้อย ถอนขน นี่เราได้ไก่เงี้ยนๆ ไม่ใช่ไก่ โดนถอนขนไปแล้ว อันนี้ควักไส้ครับ โอเค ควัก นี่อะไร ไม่เห็นได้เลย เอามือล้วง ได้ โอ้ย ไตครับ นี่อะไร นี่ลิ้นไก่ ไม่ใช่แล้ว คืออะไรอ่ะ อึ๊บ หัวใจ เอาตับไก่ อ้าว ออกไม่ทัน เอา ทำต่อครับ ไม่เลว ตอนนี้เราก็ได้ไก่งวงถอนขน ล้วงตับ ล้วงไต ล้วงไส้ ล้วงพุงออกเรียบร้อยครับ นี่ เป็นไง Cooking Mama ใช่ไหม เดี๋ยวครับ ทำอันนี้ต่อ คืออะไรก็ไม่รู้ครับ มันคือตอกไข่ก่อนเลยอย่างแรก ครับ การตอกไข่ที่ดีนี้ต้องเคาะ ชึบ <laughs> ทำไมมีเลือดด้วยวะ เดี๋ยว ไข่ตอก เป็นไงมืออาชีพตอกไข่มือเดียวนะครับ ดูไว้ อัพ อาจารย์อีกอัน อีกอัน เอ้ย โยนทิ้ง <laughs> ก็ไม่เลว โอ้ย มีด หลอน บอกแล้ว Cooking Mama ครับ ผมเล่นได้นะครับ แต่มันไม่ใช่ Cooking Mama ภาคอื่นนะ ต้องภาคเถื่อนๆอย่างนี้ นี่แหละครัวเถื่อน ของจริง ผมไม่มุงมิงนะครับ ผมโหด ทั้งหมดมันเป็นความผิดของเคอร์บี้ ชึบ ผมไม่ผิด เอ้ย คน เรียบร้อย แมนเนอร์ นี่แหละมาม่า <laughs> นี่แหละคุณแม่ โอ้ย โอเคครับ ต่อไปคือการเอาอันนี้มายัดไส้ใส่ไก่ครับ ปึ๊บ อัพ ชึบ อัพ ไก่ยัดไส้นี่หว่า ไก่งวงอย่าเอาล่วง เฮ้ย คุณแม่ อย่าทำล่วงอย่างนี้สิ หนูไม่ชอบ มันมุ้งมิ้งไป เรียบร้อย อ้าว ติดคามือ นี่แหละคุณแม่ เอาแล้วครับ ต่อไปคือการหั่นคอไก่ โอเคครับ เราถือมีดมา หั่นด้วยมุม 45 องศาครับ จะทำให้ไก่ขาดได้อย่างง่ายดาย คืออะไรเนี่ย ทำไมตัดไม่ขาด เอ้า แดง เอ้ย ขาดแล้ว เรียบร้อย ตัดคอไก่ อย่างหลอน <laughs> อาหารโคตรจะน่ากินเลย โอเคครับ เราจะทำให้ เปิดสวิตช์ครับ การจะอุ่นไก่นั้นต้องให้ขีดสีขาวพอดีอะเลยไปไกลเอาก็ใช้ได้นี่โอ้โคตรจีน่ากินเลยนี่มันไก่ย่าง18ดาว18ดาวเลยเนี่ย นี่ครับคุณแม่ต้องอย่างนี้ แม่สีเรือนที่ดี นี่แหละคุณค่าที่แม่คู่ควรโอเคครับต่อไปตัดคอไก่ครับ ชิ้นส่วนทุกไก่ของชิ้นส่วนทุกส่วนของไก่เนี่ยมีค่าครับเราจะเอามาใช้ให้หมดครับโอเคหั่น บอกตรงผมไม่เคยเล่นเกมทำอาหารมาก่อนเลยครับนี่เป็นครั้งแรกที่เล่นเฮ้ย แล้วจะไม่มีอีกแล้วเฮ้ย Start Cooking Mama โอเค เทครับชามไหนก่อนไม่บอกหรอกครับอ๋อเปิดไฟก่อนนะแป๊บนี่ไฟแรงอึ๊บเท ใส่กระทะ ต้มเอ้ยเขย่าเขย่าปื้มปื้มนี่เชฟมือโปรเชฟมือโปรเขย่าเดือดแล้วเดือดแล้ว เดือดเอากดผิดคลิกขวาเอ้ยเสร็จ เป็นไงได้ซุปไก่สกัด น่าสงสารไก่เหรอเล่นไปเล่นมาไม่ใช่แล้วเนี่ย โอเคครับอันนี้คือให้ทำอะไรครับ อาจจะเอาออกเหรอโอ้ได้ <laughs> แล้วมีขนไก่มีอะไรเนี่ยโอ้มันไม่ใช่แล้วผมว่าเอาออกครับเอาออกขนไก่ออกเรียบร้อยเราได้สตูเนื้อไก่มาเรียบร้อยครับ เป็นแกงไก่สมบูรณ์แบบ <laughs> เฮ้ยทำไมมันมีเนื้อเอ้ามีขนนกติด โอเคครับจบเกมยัง <laughs> คลิปนี้จะยาวนานไปถึงไหนขอบคุณที่ ฮะ ขอบคุณที่มาเปลี่ยนหัวใจของคุณแม่ให้สดใสร่าเริงโอเคครับนี่คือเมนูแห่งหัวใจของคุณแม่เลยมาม่าเลิฟนี่คืออะไรเต้าหู้เหรอเต้าหู้หรืออะไรไม่รู้ครับนวดขยำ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 เรียบร้อยเอ้ยฟองเป็นฟอง <laughs> บอกตรงใครอยากเล่นครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เลยเต้าหู้อ๋อเป็นเต้าหู้ครับโอเคเต้าหู้เอาทำอะไรอ่ะฮึบนวดอาจับปึ๊บปุ๊บอุ้ยเริ่ม advance <laughs> เริ่ม advance ความมุ้งมิ้งอึ๊บอย่างนี้ครับ เริ่มเป็นรูปร่างเป็นไงคุณแม่นี่แหละเต้าหู้สูตรคุณแม่นะแค่ขยำด้วยมือเดียวคือคุณแม่มีมือเดียวครับ โอเคครับจิ้มจิ้มจิ้มไงวะ ใช้ยังไงอ่ะอันนี้คืออะไรดูด อ๋อดูดนี่ใส่อ๋อเพิ่งรู้ขอโทษ I'm sorry จักรจี้หัวใจ I am ตกบันได อึ๊บดูดดูดเรียบร้อยดูดแล้ว ต่อไปเป็นเต้าหู้กับไก่มาผสมกันครับเต้าหู้อบด้วยเหรอโอเคกดครับนี่ครับสีขาวพอดีครับรอบนี้เฮ้ยเอาเลยยังดีกว่ารอบที่แล้วครับเป็นไงมีการพัฒนา เยี่ยมอาหารเริ่มจะน่ากิน นี่ไม่เลวตอนนี้คุณแม่ก็ มีอาหารจานด่วนเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟไก่น้อยไปสู่สุคติแล้ว เพราะคุณ ด้วยความรักของไก่ด้วยความรักของสัตว์มาม่า มาม่ารักสัตว์คือรักตรงไหนวะ ตอนนี้คุณก็ได้เห็นแล้วว่าทุ่งหญ้าเนี่ยที่คุณฆ่าไก่ไปเนี่ยไก่ที่ไร้เดียงสาคือหมายความว่าไงวะ เอาทู อ้าวกดไปเป็นลิงก์ไป return สรุปว่าเกมนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้ครับแล้วอย่ามาบอกว่า Cooking Mama ภาคนี้ไม่ใช่ครับนี่แหละ Cooking Mama คือภาคอื่นไม่เล่นแล้วเล่นได้แต่ภาคนี้ครับไว้มาต่อคราวหน้าบ๊ายบาย บอกตรงมุ้งมิ้งเกินไม่เล่น